ตัวนี้ท้องแล้วนะครับ ท้องได้หนึ่งเดือนกับเจ็ดวันนะครับ ท้องยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับเนาะ หนึ่งเดือนกับเจ็ดวัน ผสมวันที่สิบสองเดือนเก้า สิบสองเดือนเก้าวันนี้ก็ วันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนสิบนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ราวๆร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้ก็ผสมเทียม ผสมเทียม อ่า <coughs> หมูแม่สาวนะครับหมูแม่สาวผสมเทียม อ่าใครบอกว่า ผสมเทียมหมูแม่สาวไม่ติดนะครับมัน อันนี้ก็ทฤษฎีนี้ไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่าจะใช่ ก็ติดอยู่นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นแม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เพิ่งได้ห้าเดือนกว่านะครับห้าเดือนกว่า อีกสองเดือนอีกเดือนกว่าๆก็น่าจะผสมได้นะครับ ห้าเดือนกว่านี้ก็นับรวมตั้งแต่คลอดนะครับนับรวมแต่คลอด ส่วนตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่า คิดว่าจะไม่ไม่ไม่เก็บไว้นะครับถ้าใครสนใจก็ มาดูได้นะครับมาดูได้ถ้าจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ ก็สามารถทำได้อยู่นะครับทำได้อยู่